สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีชาวราศีเมถุนทุกท่านนะครับ ชาวราศีเมถุนเป็นราศีที่3ของปีโหราศาสตร์และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของชาวราศีเมถุนก็คือคนคู่ ชาวราศีเมถุนนั้นเป็นคนที่ฉลาดอ่อนไหวและช่างซักถาม ชาวราศีนี้มีสิ่งที่สนใจมากมายและมีความชำนาญในการเข้าสังคมอย่างมาก ชาวราศีนี้มักแสดงออกถึงบุคลิกภาพที่แตกต่างกันได้อย่างเปิดเผยและมีไหวพริบ ท่านจะไม่มีวันแน่ใจได้เลยว่าท่านกำลังเผชิญหน้าอยู่กับบุคลิกด้านไหนของชาวราศีเมถุน ดังนั้นชาวราศีเมถุนชอบเข้าสังคม สื่อสารเก่งและพร้อมที่จะสนุกสนานในขณะเดียวกันก็สามารถที่จะเคร่งขรึมคุ้นคิดอยู่ไม่สุขหรือแม้แต่เป็นคนไม่เด็ดขาดได้เช่นกันนะครับ สวัสดีนะครับทุกท่านในคลิปนี้อาจารย์มาแนะนำวิธีทำบุญเปิดโชคเปิดลาภในเดือนมิถุนายนนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านที่ได้รับฟังคลิปนี้ได้รับแต่พลังบวกได้รับแต่ความโชคดีกลับไปนะครับ หลังจากที่ราหูอมจันทร์ที่ผ่านมาส่งผลให้เดือนนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายเลยนะครับ รวมถึงดวงชะตาต่างๆนะครับเพราะหลังจากที่ราหูอมจันทร์ ในห้วงเวลาที่ผ่านมานี้นะครับดวงชะตาของบ้านเมืองก็มีการเปลี่ยนแปลงดวงชะตาของบุคคลก็มีการเปลี่ยนแปลง ทุกอย่างมันเริ่มเปลี่ยนแปลงไปหมดนะครับ ดังนั้นแล้วพวกเราทุกคนต้องเตรียมตัวรับมือให้พร้อมในการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในเดือนนี้นะครับ อันดับแรกเลยนะครับเดือนนี้ถือได้ว่าเป็นเดือนที่ดีเป็นเดือนมงคล ถือได้ว่าเป็นเดือนที่จะพลิกผันชะตาร้ายๆให้กลายเป็นดีได้นะครับ ดังนั้นแล้วหากทุกท่านนะครับมีโอกาสอยากให้ไปทำบุญที่วัดใกล้ๆบ้านนะครับหรือว่าจะเป็นการใส่บาตรเช้าไปถวายสังฆทานปล่อยนกปล่อยปลายังไงได้หมดนะครับขอให้มีการทำบุญในเดือนนี้นะครับจะส่งผลจะเกิดอานิสงส์เกิดแรงบุญอย่างมากๆเลยนะครับ หรือถ้าท่านใดนะครับไม่สะดวกที่จะไปวัดปัจจัยไม่พร้อมก็ขอให้สวดมนต์ที่บ้านก็ถือว่าเป็นการทำบุญในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ จะสามารถช่วยให้ดวงชะตาอะไรที่มันติดติดขัดขัดในเดือนนี้มันจะรู้สึกโล่งขึ้นได้จะเปิดรับพลังงานบวกๆเข้ามาในชีวิตได้ ขอให้สวดเป็นประจำนะครับทุกเช้าและก่อนนอนนะครับบทสวดที่แนะนำเป็นบทสวด บูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณนี้ถือว่าจะดีที่สุดเลยนะครับขอให้ทุกท่านนะครับลองเอามาสวดดูนะครับเสิร์ชใน Google ได้หรือถ้าไม่มีก็คอมเมนต์มาในคลิปนี้เลยเดี๋ยวอาจารย์ส่งบทสวดให้นะครับ เพราะเกิดเรื่องปาฏิหาริย์มากมายกับคนที่ได้สวดบทนี้นะครับ ในบทนี้อาจารย์เคยทำคลิปแนะนำไปแล้วแต่ว่ามันดีจริงๆคนที่นำไปปฏิบัติถูกต้องมันดีจริงๆอาจารย์จึงอยากจะมาแนะนำให้ ทุกๆท่านนะครับที่ได้มีโอกาสฟังคลิปนี้ได้สวดได้ปฏิบัติในเดือนนี้เพราะอานิสงส์จะเกิดแรงกว่าเดือนที่ผ่านๆมานะครับ ถ้าใครสนใจอยากได้บทสวดหรืออยาก ทำการสวดบูชาให้ถูกต้องนั้นคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ และถ้าอยากเห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงจริงๆอาจารย์มี คอมเมนต์ที่ลูกศิษย์ลูกหานะครับท่าน เหล่านั้นนะครับเขาเหล่านั้นที่ได้สวดแล้วชีวิตเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงส่งมาบอกอาจารย์ว่าเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วซึ่งมันจะดีต่อใจมากๆดังที่อาจารย์ได้เกริ่นในต้นคลิปนี้นะครับว่าคลิปนี้เน้นพลังงานบวกให้ล้วนๆเลยนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับหากท่านฟังคลิปนี้แล้วรู้สึกดีรู้สึกถูกใจน่าจะมีประโยชน์กับบุคคลอื่นทั่วไปนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อที่ให้เขาเหล่านั้นนะครับได้มีโอกาสรับฟังคลิปนี้อาจจะได้ สวดมนต์ร่วมกันทำบุญร่วมกันนี่ก็เท่ากับเป็นการทำบุญไปในตัวแล้วนะครับเพื่อแชร์คลิปนี้นะครับยังไงขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ